สิ่งที่เราจะวาดกันในวันนี้นะก็คือสีอะคริลิกเราก็จะวาดบนแผ่น canvas อันนี้นะครับ
ธงต้องทำ84 ชิ้น
เอาชิ้นเดียวให้ได้ก่อน <laughs> มันคืองานศิลปะแล้วไม่ต้องกลัวผิดกลัวถูกนะพี่บี เราก็วาดตาม feeling ไปเลย
คือพี่ไม่กลัวผิดกลัวถูกตอนนี้พี่กลัวสีกระเด็นใส่พี่ เอาละเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับธงกับพี่บีนะครับก็มาทำกิจกรรมพิเศษในวันหยุดกันเพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดยาวเนาะเราก็ไม่ได้เดินทางไปไหนนะครับ
ใช่ ใช่
ก็เลยคิดว่ามาหาอะไรทำชิลๆกันดีกว่านะครับ
<laughs>
ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันที่คาเฟ่วาดรูปนั่นเองเนาะก็จริงๆช่วงวันหยุดยาวเนี่ยเรา plan ว่าจะไปทำกิจกรรม outdoor นะครับ แต่ว่าดูจากอากาศแล้วเนาะ แล้วอันที่สองเนี่ยก็คือคนเยอะมาก ก็เลยเห็นว่าหาอะไรทำที่แบบชิลๆกันดีกว่านะครับ ก็เลยพี่บีก็เลยมีไอเดียว่ามาร้านวาดรูปกันไหม ตอนแรกก็แบบคิดในใจ เอ๊ะ วาดรูปไม่ได้วาดมาประมาณ
ใช่
15 ปีละ
ของพี่นี่หนักเลยของพี่นี่ไม่มีทักษะใดๆเลย วาดวาดวัวให้หลานดูหลานบอกว่าหมา
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> พอวาดฮิปโปหลานบอกว่าหมู <laughs> เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้เราจะเป็นยังไง
ก็ที่คาเฟ่เขามีแบบให้เรา
ซึ่ง ใช่
มีแบบเป็น photobook นะครับ
กาแฟ
เราสามารถที่จะแบบ
แบบ เราก็เลือกได
เลือก้รูปที่เราชอบเนาะ แล้วก็จะมา paint ตามที่เราแบบต้องการได้เลย
เยอะแยะมากมายเลย
เราไม่ต้องทำตามแบบเป๊ะก็ได้ เราสามารถปรับเปลี่ยนสีปรับเปลี่ยนแบบอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าเขามีตัว reference book ให้เราเนาะ เผื่อว่าเป็นแรงบันดาลใจใช่ไหม
ใช่
ก็แต่ว่าถ้าใครอ่ะมีแบบรูปในใจอยู่แล้วว่าอยากจะวาดอะไรนะครับ ก็สามารถที่จะปริ้นมาได้เลยเนาะ วันนี้เนี่ยเราจะวาดเป็นสีอะคริลิกนะครับ
ใช่
ซึ่งทางร้านเนี่ยเขาก็เตรียมตัวสีให้พร้อมหมดเลยเนาะอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ย
อุปกรณ์เขามีพร้อมมาก
ก็มีครบหมดเลยนะครับ สีก็มีให้ค่อนข้างครบเลยทีเดียวเนาะ แล้วก็สิ่งที่เราจะวาดกันในวันนี้นะก็คือสีอะคริลิก เราก็จะวาดบนแผ่น canvas อันนี้นะครับ โดย
ขนาดใหญ่สุดเลยเราเลือกใหญ่สุด
เขามี 3 ไซส์ให้เลือก
ใช่แต่เราเลือกใหญ่สุด
ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ธงกับพี่บีเนี่ยจะวาดเป็นรูปอะไรนะครับ แล้วก็
มันมีแบบนี้ด้วยนะน้องธงแบบฟิล์มอ่ะเราไปดูกัน
จะสวยหรือเปล่า ฮะ
เนี่ยแบบเนี้ยทุกคนน่ารักมากค่ะ แต่ก็คือต้องเป็นคนที่แบบ
เป็นคนที่ละเอียดละออมาก
ใจเย็นละเอียดมาก
เพราะว่าแบบฟิล์มมันก็ค่อนข้างเล็กอยู่แล้วไง
ดูรายละเอียด
คือจะต้องแบบว่า detail ดูดิ หรือพี่บีจะเอาวันนี้ จะทำอันนี้ไหม
น้องธงดีกว่า
ไม่ไหวหรอก
แล้วก็นี่มีกล่องนะใครแบบ อยากทำแบบ DIY ของขวัญพิเศษให้คนพิเศษ
เหมาะเลย
ใช่ เหมาะนะ
นี่
ต้องมีเวลาหน่อย
แล้วเมื่อกี้ที่บอกว่า Canvas ก็มี 3 ไซส์ มีไซส์เล็ก ไซส์กลาง ไซส์ใหญ่ ไซส์เล็กก็ 790 นะครับ ไซส์กลาง 890 แล้วก็ไซส์ใหญ่ 990
อ่า ปะ
แล้วก็มีกาแฟด้วยร้าน
ใช่
สามารถที่จะแบบสั่งกาแฟเครื่องดื่มได้นะครับ ระหว่างที่จะวาด เพราะว่าคิดว่าถ้าเรามานั่งวาดแล้วพี่บีเราอาจจะต้องอยู่แบบอย่างน้อยกี่ชั่วโมง
โอ้น่าจะทั้งวันนะคะ แต่มันคาเฟ่เนี่ยเขาไม่ไกลเอ้ยไม่ไกลห้างเดี๋ยวตอนเที่ยงเราไปหาอะไรกินที่ห้างกัน
กินข้าว นี่นะที่บอกว่าอุปกรณ์เราก็มีให้ครบเลยนะครับ พู่กันก็คือมีทุกไซส์ อยากจะได้ไซส์อะไรก็คือเลือกได้เลยนะครับ แล้วก็สีเนาะสีเนี่ยก็ที่บอกไปว่ามีเยอะครบ แล้วก็สามารถที่จะผสมสีเอง ก็จะมาดู skill การผสมสีของพี่บีด้วย
ดูกันดูกัน
อ่ะเดี๋ยวขั้นตอนแรกเนาะต้องเลือกรูปก่อนพี่บีเอารูปอะไรดี
พี่ว่าแบบพี่ beginning พี่เอา beginner พี่เอาแบบ abstract ดีไหม
ตอนแรกที่ดูไว้อะอยากได้ feel แบบชิลๆเพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าร้อน
อ่า
ก็เลยแบบอยากจะได้ที่มันแบบมีความเป็นทะเลนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่รูป ref ที่เขาหามาแล้วทุกคนก็คือแบบดีทุกรูปอะแต่ว่าวาดไม่ได้ไง นี่ไงพี่บี abstract เงี้ยไหม
<laughs> มีรูปน้องแมวด้วยนะ
เออ
นะรูปสัตว์เลี้ยงนี่แบบ abstract ต้องแบบเอาแบบที่มี detail มีรายละเอียดอย่างเงี้ยป่ะ
นี่ทะเลนี้สวยเอาไหม
สวยเอออันนี้ก็ดีนะแต่มันจะยากลงขึ้นนะแต่ก็ลองดู
เอาไหม พี่บีทำได้พี่บีทำได้อะเอาปะเอาออกมาให้
โอเค
มือเป็นการมัดมือชก
ต้องทงเอานี้ไหม แล้วไปไว้แบบไปไว้ที่โรงแรม
อันเนี้ย มันคือแบบการใช้พู่กันแบบเขาเรียกว่าเทคนิค อะไรนะ impressionism นะครับ ยากนะ
เนี่ยเอาไว้ที่หัวเตียงโรงแรม มันคงต้องทำ84ชิ้น
เอาชิ้นเดียวให้ได้ก่อน <laughs> หรือเราจะแบบทำเป็น challenge ไหมเปิดมาแบบหน้าไหนก็คือต้องวาดรูปนั้น
โอ้โห
รูปนี้ก็น่ารักดีนะ หมา
เอออันนี้ก็น่ารัก มีน้องแมวนะการ์เด้น
เลือกไม่ถูกกับทุกคน คือแบบ ref คือเยอะมาก อย่างที่บอกว่าถ้าใครมีรูปในใจอยู่แล้วนะครับ เอามาได้เลย เพราะว่าถ้าจะมานั่งเลือกเนี่ย น่าจะใช้เวลานานอยู่ รูปนี้ก็ดี หรือจะรูปนี้ดี พี่วีว่ารูปนี้ยากไหม
ไม่ยาก
โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็ได้ภาพแล้วนะครับ ก็คือจะเป็นภาพนี้นั่นเอง เป็นให้มันแบบมีความมี feel อยู่ทะเลนิดนึงนะครับ มีแก้วไวน์ แล้วก็แบบมี beach towel นะครับ ตั้งอยู่ที่บริเวณริมสระน้ำ ไม่ใช่ริมสระน้ำสิ ริมสระน้ำนะครับ ก็คิดว่ารูปนี้เนี่ย ดูมันค่อนข้างง่ายนะ แต่ว่า detail มันเยอะมากๆพอสมควรนะครับ ในการที่จะทำแบบ reflect แก้วให้มันแบบให้มันมีความเป็นสามมิติ ให้มันดูมีความเป็นแก้วของจริง อันนี้คือความยากของมันของภาพนี้นะครับ ส่วนพี่บีเนี่ยก็จะเลือกเป็นภาพอะไร
แล้วภาพนี้ตอนแรกดูอยู่ว่าจะเอาภาพนี้แต่เขาบอกง่ายไป เอาภาพนี้สีสันสดใสนะน้องหมา นี่ภาพนี้
เอานี้ดีกว่าพี่บีอันลูกหมามันง่ายเกินไปไม่
เป็น
challenge
ภาพเนี้ยคล้ายๆภาพบนหัวเตียงพี่เลยนะ
เออเอางั้นเอานี้
หัวเตียงพี่แบบตอนนั้นที่ไปแบบหัวหินอะแล้วเขาแบบไปซื้อรูปศิลปินอะคล้ายๆเลย
งั้นก็เอาอันนี้ถ้างั้น
โอเคลองดูกันค่ะ
อ่ะ ก็ขั้นตอนแรกนะครับทุกคนเราจะต้องได้ภาพ ref เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วเราก็จะต้องมีการมา draft ตัวดินสอก่อนนะครับเพื่อที่จะให้ได้โครงนะครับ มาเดี๋ยวดูว่าขั้นตอนนี้ จะรอดไหม detail เยอะมาก นี่พยายาม
เนาะมันดูเหมือนไม่เยอะเนาะ
ตั ด item
พอมาจะวาดจริงๆอะเยอะ
นี่ตัด item อันนี้ออกไปแล้วนะเนี่ย เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยว
เชือกเหรอ
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยววันนี้2 ทุ่มก็ไม่ได้กลับบ้าน draft เสร็จแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวจะเริ่มลงสีกัน สีฟ้า ตอนนี้ก็กำลังจะทำเป็น ตัว background ก่อนนะครับทุกคนก็ เลยจะเอาเป็นหลักๆคือสีฟ้าเนาะแล้วก็สีน้ำเงินแล้วก็สีขาวก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจุดอื่นค่อยว่ากัน เราไม่ต้องผสมไอตัวให้มันกันลื่นใช่ปะ กันแข็งตัวไม่ต้องใส่ใช่ปะ
พี่จุ่มน้ำนิดนึงอะ ตอน15น้องธงก็คือน้องธงวาดที่ต่างประเทศเหรอคะ
ใช่ครับ ล่าสุดที่วาดก็คือน่าจะอายุ15เรียนวิชาศิลปะนี่แหละเอ้ย16มั้ง มันคืองานศิลปะแหละไม่ต้องกลัวผิดกลัวถูกนะพี่บี เราก็วาดตาม feeling ไปเลย
คือพี่ไม่กลัวผิดกลัวถูกตอนนี้พี่กลัวสีกระเด็นใส่พี่ <laughs> เอาเลย โอ้โห ลงแป้งแบบมั่นใจมากโอ้โห ดูดิเป็นคนแบบหนักแน่นมั่นใจนะทุกคน พี่ถอยดีกว่าวะ หรือพี่ต้องแบบปั๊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 บอย่างเขาอะ ป้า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  อยากให้มันเนียนๆอะ ไม่รู้ หรือจริงๆมันต้องมีแบบ อะไรนะแบบ ความหนักเบาของขนแปรง
ตอนนี้ก็ได้ประมาณ 20% แล้วนะครับทุกคน ก็พยายามจะทำจากตัวทะเลก่อนเนาะ เพราะว่าเป็นจุดที่แบบเมนสุดของภาพนี้นะครับ ไม่เน้นเหมือน ส่วนของพี่บีก็กำลังขมักเขม้นกับการผสมสีอยู่นะครับ
สีมันไม่เหมือนนะมันต้องแบบ
ไม่เป็นไรเมื่อกี้ที่บอกไปแล้วพี่บีว่าเราไม่เน้นเหมือน
อ๋อไม่เน้นเหมือนนะ
เราเน้นแบบ เน้น feel แบบตามที่เรารู้สึกที่จะวาดลงไป
โอเค
เนาะเนี่ยสีนี้ก็สวย
ชิ้นนี้สวยกว่าปะ
แล้วแต่ชอบ เอาเลย อย่าคิดเยอะ ตอนนี้เจอปัญหานะครับทุกคน
สีหมด
ผสมสีไปแล้วก็สีหมด ตอนนี้ก็พยายามจะทำให้ได้สีเดิมอยู่นะครับ ไม่รู้จะเหมือนหรือเปล่า
ยากมาก
เหมือนไหม ใกล้เคียง อ่อนกว่านิดนึงใช่ไหม
ไม่เป็นไรอ่อนอ่อนกว่าไปได้แหละพี่ว่า
อ่อนกว่าไหม
แล้วไปป้ายอย่างนั้น <laughs> ที่จะลองป้ายตรงนี้ แล้วทาใหม่ทับใหม่ทั้งหมด
ห้าใหม่เลย
เราจะพอไหมเยอะพอไหม
ตอนนี้นะครับทุกคนผ่านมาแล้ว 4 ชั่วโมงด้วยกันนะครับ ก็ภาพ ref ที่เราคิดไว้แบบ reference ที่เราหาไว้ ก็คือตอนนี้ทิ้งมันไปเลย <laughs> ไม่ต้องเอามาเทียบเนาะเพราะว่าตอนนี้พี่บีก็คือทำน้ำทะเลแบบ อะไรยังไงแบบเป็น
Abstract
abstract ละตอนแรกก็คือเป็นภาพที่เห็นเป็นคลื่นเห็นริ้วแบบเป็นรอยคลื่นแบบชัดเจนเลยแต่ตอนนี้ก็คือ abstract เท่านั้นนะครับ
เพราะว่าเราความอดทนเรา4 ชั่วโมงเนี่ยเราตั้งใจมากเลยนะ
อย่างนี้เลยนะ
ต้องลองแก้ตรงเนี้ยเดี๋ยวพึ่งนะไม่รู้แก้ไงเดี๋ยวต้องเอาขาวมาถมก่อน
อ่ะ ไม่เป็นไรเป็นลูกบอล2ลูกก็ได้
จะบ้าเหรอ
แต่เห็นความพยายามของพี่บีนะครับ ก็คือพี่บีอ่ะ spend เวลากับการวาดคนกับหมาแล้วก็ลูกบอลเนี้ยประมาณ 25 นาที
โอ้ยได้เกิน
เนี่ยประมาณเนาะประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะในการวาดหมากับคนนะครับ
อืม
นี่ก็เป็นความพยายามของเราที่ใส่ลงไปในผลงานชิ้นนี้เนาะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เหมือนภาพ reference แต่ว่ามันก็เหมือนกับเป็นการเขาเรียกว่าอะไรคลายเครียด
อืม ดีนะแบบเพลินมากอะ4 ชั่วโมงแบบ ไม่รู้สึกเลยว่า4 ชั่วโมง
รู้สึกว่าเหมือน8 ชั่วโมง
<laughs> รู้สึกมัน8 ชั่วโมง แล้วก็แบบจบไปชั่วโมงหนึ่งอะพี่เพิ่งได้ตรงเนี้ย ถมประมาณสี่รอบ
ไม่เกินสี่รอบพี่บีดู texture มันแตกเลยเพราะว่าเอ้ยแต่มันก็สวยดี
หกรอบเออเนี่ยมันแตกรายงานเลย
มันก็ทำให้เหมือนเป็น texture แบบ เป็นการ cracking เหมือนท้องฟ้าที่แบบมีเมฆอยู่จริง
เสร็จแล้วทุกคนเป็นไง
ๆอ่ะ
นี่ของน้องพงดู คืออันเนี้ยมันเกิดจากแบบ เหมือนกึ่งกึ่งจะแบบ การลงสีที่เข้มไปนี่เป็นการแก้ปัญหา
ใช่ ก็คือนี้เป็นภาพ ref นะครับที่หามาก็คือ ตัวราวเขาเรียกว่าอะไรนะราวจับขึ้นสระว่ายน้ำอะ
อืม
มันจะมีเงาตรงนี้ใช่ไหม reflect สะท้อนก็คือผสมสีเข้มไปทำเป็น abstract เลยนะครับทุกคน ก็ได้มาอย่างที่เห็นเนาะ แล้วก็ในองค์ประกอบของภาพนี้เนี่ยก็มีการตัดเชือกไปหนึ่งอันเหมือนกันเพราะว่าเห็นแล้วดูท่าทางไม่น่าจะทำได้ ก็เลยทำให้เหลือแค่นี้นะครับ ก็ใกล้เคียงอยู่นะใกล้เคียงอยู่ เขาเรียกว่าเป็นภาพแรงบันดาลใจไงเราไม่ได้ก๊อปปี้เขาทั้งหมด100%ใช่ไหมพี่บี
ใช่แต่มันสนุกอ่ะมันแบบเหมือนทำ มั่วๆไปมันก็ยังออกมาดูดีนะดูดีหรือเปล่า
อ๋อ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยพี่บีเราลืมอะไรรู้ไหม ต้องเซ็นชื่อ
เออ
เป็นผลงานชิ้นเอก
เราใช้ชื่ออะไรดี
ไม่เซ็นชื่อเป็นลายเซ็นเราไง เนี่ยสวยกว่าเดิมอีกพี่บี
อืม
วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
12ไหม
โอเค โอเค เรียบร้อยครับทุกคน เซ็นชื่อเรียบร้อยเป็นอันว่างานผลงานชิ้นนี้เสร็จสิ้นนะครับ อ่า ไหนพี่บีเซ็นว่าอะไร
อ่าน้องพงษ์ให้เซ็นลายเซ็นเนี่ย
เออ เอาเป็นแบบจางๆไม่เป็นไรเอาเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
มันแต่มันมองไม่เห็นนะ นี่เดือนนี่วันที่ นี่ปีอะไรนะ
เออเหมือน
สองนี่ปีอะไรนะสอง
2024ครับ
สองสี่
โอเค
นี่
งานนี้เดี๋ยวเอาไปประมูลไหม
เออเอาไปประมูล
เริ่มต้นที่50ตังค์
สิบตังค์ ส่งให้ฟรี ทุกคน
สวยอยู่นะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เหมือนแบบ100%อะแต่ว่ามันก็แบบเขาเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจในการที่เราให้เราวาดไง
สวยสวยไป ทุกคนมาลองกันได้แบบอุปกรณ์อะไรเขาพร้อมแอร์เย็นฉ่ำ
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผ่านไปกี่ชั่วโมงนะ
ทริปตั้งแต่11 โมง
11 โมง
เราพักกินข้าวประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ประมาณ5 ชั่วโมง
5 ชั่วโมงนะครับนี่คือผลงานของพวกเราทั้งสองคน
ฮาดาน
นี่จริงๆเมื่อกี้ก็น่าจะเห็นกันแล้วล่ะ
<laughs>
ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่สนุกอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับถ้าใครมีเวลาว่างเนาะหรือว่ามีความเครียดนะครับสามารถที่จะมาคาเฟ่วาดรูปได้เป็นการที่จะแบบผ่อนคลายความเครียดได้ดีมากเลย
ใช่ นี่คือรูปที่ได้จากคนที่แบบทักษะแทบจะแบบศูนย์จากศูนย์
จริงไม่ต้องมีทักษะก็สามารถมาวาดได้นะครับ
ใช่มันไม่ยากสีอะคริลิกไม่ยากเลยค่ะ
ถือว่าเป็นการ
คือถ้าเกิดเราวาดผิดก็โปะโปะทับได้
เหมือนเป็นการผ่อนคลายเนาะเราได้ระบายสีไป
ใช่ 5 ชั่วโมงเพลินๆเลย
นะครับ
เป็นกิจกรรมที่มาลองค่ะแล้วก็มีรูปกลับไปติดที่บ้านด้วย
เดี๋ยวคลิปหน้านะครับธงจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนนะครับยังไงก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง TongMethakun แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม